สวัสดีค่ะที่สานะคะมาแล้วอยู่กับเส้นทางบันเทิงตอนนี้นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยที่สามีเบื้องหลังกองละครมาให้ดูกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
กรี๊ดออกมาค่ะ ต้องกรี๊ดดังๆให้กับความละมุนของภาพ fitting ชุดแรก ละครโรแมนติกลมพัดผ่านดาว จากค่าย Dreamer Society Creation ฝีมือผู้จัดละครติ๊กเจษฎาพรที่กลับมาร่วมงานกับช่อง 7 HD ด้วยโปรเจกต์ใหม่และใหญ่กว่าเดิม ด้วยการ comeback ร่วมงานกับนางเอกคู่ขวัญอั้มพัชราภาอีกครั้ง พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์เพิ่มความปังด้วยพระเอกมาแรงเข้มหัสวี และทันทีที่ปล่อยภาพออกไปวันนี้ #fitting ลมพัดผ่านดาว ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที สมการรอคอยของแฟนๆค่ะ พร้อมเดินหน้าเปิดกล้องคิวแรกกันไปแล้ว โดยพี่ติ๊กรับหน้าที่เป็นช่างภาพนิ่งท่านหนึ่ง คอย snap เก็บภาพเบื้องหลังของอ้ำและเข้มมาให้แฟนๆได้ชม ส่วนเข้มบอกเลยว่าทำงานด้วยความชิลปล่อยใจ joy ๆ เพราะได้เวิร์กช็อปกับพี่อ้ำมาแล้วก่อนถ่ายทำค่ะ
เปิดกล้องวันแรกนะครับผมสำหรับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวนะครับผมเป็นการทำงานจริงๆนะครับผมครั้งแรกที่ได้ทำงานกับพี่อ้ำหน้าเซตหน้าฉากอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับคือวันที่ไปเรียนเวิร์กช็อปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการละลายพฤติกรรมแล้วพอมาอยู่ในการทำงานจริงๆมันก็ละลายไปในตัวมันก็ได้เข้าใจถึงตัวละครหรือระบบการทำงานมากขึ้นมันก็ไม่เกร็งครับแต่พี่อ้ำน่ารักก็จะมาชวนคุยพูดคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะไม่ให้เราเกร็งมากพี่ติ๊กเป็นช่างภาพครับ หันไปทางไหนก็เจอพี่ติ๊กชอบเก็บภาพเบื้องหลังแล้วก็เดี๋ยวจะมีได้เข้าฉากพี่ติ๊กแล้วครับครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมฝากแฟนๆเป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็คอย support พวกเราไปด้วยนะครับผมสำหรับพวกเราทีมลมพัดผ่านดาวครับผม
ความน่ารักของเข้มตกพี่อ้ำพี่ติ๊กให้เอ็นดูน้องคนนี้ได้แน่นอน ติดตามเบื้องหลังละครลมพัดผ่านดาวได้ทุกช่วงรายการบันเทิงของช่อง 7 HD เลยค่ะ ละครมหาหินคืนนี้สนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อหินรอดตายพร้อมกลับมาล้างแค้นต่อ บอกเลยฝั่งคนร้ายมีสะดุ้งกันละค่ะ ซึ่งหนุ่มจินจินนะบอกว่าปลื้มมากๆ ถึงแม้จะกลับมา rerun แฟนๆ ก็ยังชอบ และอยากให้ทุกคนส่ง feedback มาพูดคุยกันได้ พร้อมบอกว่ายังจำทุกช่วงเวลาการถ่ายทำกับค่ายโคลิเซียม และฝีมือการกำกับของอาทองก้อนสีทับทิมได้เป็นอย่างดี ไม่มีปล่อยผ่านสักฉากเลยค่ะ
ท่านจะให้ผมช่วยอะไร มหาหินนะคือเป็น ละครเรื่องหนึ่งที่ท้าทายตัวผมมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงศิลปะการต่อสู้แล้วสำหรับคนที่แบบว่าดูไปแล้วก็ยังมาดูด้วยกันได้อีกนะ เราจะได้มาเล่าถึงการแท็กหากันคุยกันรับรองครับว่าถูกใจ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะ ที่สาก็มีความเคลื่อนไหวของนักแสดงช่อง 7 HD มาฝากทุกๆคนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ชื่อมันหงฟ้า แต่สันดานกับเนื้อตัวมัน ดำยิ่งกว่าอีกาอีกนะ
หงยังไงก็คือหงรอพิสูจน์พร้อมกันกับละครก่อนข่าวภาคค่ำเรื่องใหม่หงฟ้า ผลงานการขึ้นแท่นเป็นพระเอกนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกของโอชาคริตและการณัฐชา ที่แฟนๆติดใจความสวยหวานของเธอคนนี้จากละครเสาห้างานนี้การกลับมาแล้วด้วยบทดราม่าแบบจัดหนักจัดเต็ม เตรียมฉายานางเอกเจ้าน้ำตาคนใหม่ให้เธอได้เลยค่ะ โอ๊ตและการตื่นเต้นมากๆตั้งแต่เห็นตัวอย่างแรกของละครถึงขนาดขนลุกทุกครั้งที่พูดถึงเลย
ความดราม่าความแบบน้ำตานองยุงชุม
ยุงชุม
กำลังจะมา ลงจอ Ch7 HD ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วนะคะ
ขนลุกเลย
ขนลุก ขนลุกก็คือ teaser แรกของเราดูแล้วแบบขนลุกเนี่ยขนลุกจริง ก็คือมงกุฎนั้นเป็นมงกุฎที่ใช้ถ่ายทำจริงๆค่ะ
ก็ขอการันตีให้น้องการเลย เพราะว่าน้องเจอมาหนักมาก เรียกได้ว่าตาปูดกันทุกวัน ร้องไห้ทุกซีน
ใช่ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกของหนูแล้วก็ของพี่โอ๊ตด้วยค่ะพี่โอ๊ตนางเอกเต็มตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องแรกครับที่ได้รับบทเป็นนางเอกเต็มตัว ก็ยังไงฝาก
พระเอกดูขอโทษดู
มานพด้วยนะคะ ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวขอโทษ
<laughs> ก็พวกเราเต็มที่กับมันมาก แล้วก็ ทีมงานทุกคนนักแสดงคนอื่นทุกคนก็เต็มที่กับเรื่องนี้มาก รับรองออกมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เราจะเห็นความดราม่าที่เข้มข้นทั้งบู๊ทั้งรักทุกอย่างนะคะแล้วก็จะเห็นข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
ความน่ารักคู่นี้เอาไปเลย 10 คะแนน เตรียมพบกับละครหงฟ้าตอนแรกวันพุธที่ 13 กรกฎาคมนี้ เวลา 18:45 น.ทางช่อง 7 HD ค่ะ ส่วนละครอีกหนึ่งเรื่องของนางเอกการณัฐชา ก็ปล่อยภาพให้แฟนๆ ได้ชมแล้วนะคะ สลัดความดราม่าเตรียมขี่ไม้กวาดท่องโลกเวทมนต์ไปกับละครมนตราตะเกียงแก้ว ร่วมกับพระเอกภูมิเกียรติภูมิ เป็นละครซีรีส์พ่อมดแม่มดที่แฟนๆ คิดถึง ร่วมด้วยไตรจักรพัฒน์และนักแสดงน้องใหม่เชอเชอลีน การันตีความสนุกด้วยค่ายดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นแค่วันแรกที่ได้มาแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นพ่อมดแม่มดก็ถูกใจทั้งภูมิและการแล้วค่ะ
คือมันเป็นความฝันวัยเด็กอะถ้าทุกคนใช่คือถ้าใครที่ได้ดูจะแบบอุ๊ยอยากแต่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจนแบบเฮ้ยเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งใน
แล้วพอแต่งแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกชอบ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 
อ๋อโอเค สวยเป็นชุดที่แบบว่าต้องบอกตรงว่าทั่วไปเราจะไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นพอได้มาเห็นอย่างนี้แล้วเราจะได้แบบถ่ายละครในชุดพวกนี้ก็ถือว่าอลังการสวยงามมากครับก็ฝากคู่ของเราสองคนด้วยนะครับผมซึ่งรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมเราจะได้เห็นความแฟนตาซีได้เห็นความสนุกความสวยงามมากมายเต็มไปหมดเลยครับ
ตอนนี้นะคะที่สาก็มีละครมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ในเรื่องสายเลือดสองหัวใจนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ อย่าลืมชมกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยที่สาขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอ ติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก